สวัสดีครับผมเนี่ยตอนนี้ก็มาอยู่กับกระผมมิสซี่นะครับกับการรีวิวอวตารที่มีการอัปเกรดเองได้นะเป็นระบบใหม่ของ HON โคตรเท่เลยนะครับมาเริ่มจากลูกชีเปลือยนะครับ Midas Silver Coin แต่วันนี้สามารถซื้อได้จาก Silver Coin เท่านั้นนะครับตอนผมลงคลิปนี่ก็รู้สึกว่ายังไม่เปิดนะครับถ้าเกิดเปิดขายก็ไปซื้อด้วยละกันเพราะว่ามันเป็นระบบใหม่และดูเท่มากสำหรับการอัปเกรดนะครับ นะมาดูเริ่มกันเลยฮะก็จะเป็นไอ้ลุงหนวดโล้นๆนะหัวแบบนี้แทบจะไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวนอกจากผ้าถุงสโลงหนึ่งอัน กับบอลกลมๆที่เหมือนจะเป็นดินน้ำมันซะมากกว่า แล้วมาดู skill ครับ
I am determined.
เนี่ย skill
Heal our allies.
มันก็จะเป็นแบบหินหินทื่อๆเหมือนดินเหนียวอ่ะ
<laughs> Keep fighting. Keep learning.
นี่แล้วดูยิงธรรมดาเสกตัวซวยมาก่อน นะฮะ นี่ใครอยู่
Precious stones and metal.
เฉยๆดิ นี่ให้เป็นงี้
Oh, to be covered in something so shining.
ปึ้ง ปึ้งนะฮะ อ๋อยิงค่อนข้างหนัก
It won't always be like this.
เพราะเป็นสายส เต็งยิงไกล แล้วมาดูตอนตายปึ้ง โอ้โหเนี่ย ก็เป็นแบบนี้นะครับผมนะครับสำหรับร่างแรกนะจบกัน จะมีการอัปเกรด6แบบด้วยกัน6ระดับนะฮะอันนี้ระดับแรก เราเรียนไม่ใช่ชัดขออภัยด้วยเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าระดับ2และนี่นะฮะ ก็กลับมาอีกครั้งนี่เป็นร่างที่2หลังจากอัปเกรดแล้ววิธีการอัปเกรดร่างนี้นะครับผมนะครับก็ง่ายๆนะเพียงแค่คุณไปที่ร้านค้า นี่ฮะร้านค้านะครับผมเงินข้างบนไม่ต้อง
Wonderful!
สนใจอะไรมันนะฮะ
I've been expecting you.
เขาให้มาเทสนะครับผม เวรกรรมร้านแม่งค้างครับ ร้านไม่ยอมกลับบ้านนะฮะ มาแล้วนะครับนี่เข้าเกม Reality นะครับและอัปเกรด จะเห็นว่าผมได้ซื้ออันแรกไปแล้วแล้วมีคำอธิบายบอกว่าเพิ่มเกราะขาผ้าคลุมไหล่และมงกุฎ นะจ๊ะนี่มันก็เพิ่มมาจริงๆครับ เกราะขาผ้าคลุมไหล่และมงกุฎนะฮะตอนแรกยังเป็นไอ้โล้นอยู่เลยนะครับ ก็เพิ่มแค่นี้แหละนะครับเลเวล2เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูเลเวล3ดีกว่านะครับวิธีการทำให้เป็นเลเวล3เนี่ยหรือว่าขั้นต่อไปก็กดซื้อเนี่ยครับ ปั
A wonderful purchase, Paragon.
ง นี่ซื้อเรียบร้อยแล้วนะมันจะไล่ซื้อไป1 2 3 4 5 6นะครับ เนี่ยแต่มัน
Heal our ally. Hold on. Let me buff this out.
ว่า ภาพเธอยังไม่เปลี่ยน
Keep fighting. Keep learning.
คือเราต้องออกเข้าใหม่ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในขั้นที่3นะครับ ตอนตาย เหมือนเดิมไหม
One day that'll be me.
ดูก่อน อ๋อนะครับมีเกล็ดสีฟ้ามาเล็กน้อยนะครับตอนตายเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย เฮ้ยโยเรามาดูขั้นที่ 3 กันนะครับผม ก็ขั้นที่ 3 นะสิ่งที่เปลี่ยนไปเห็นได้ชัดเลยคือจากดินน้ำมันตอนนี้กลายเป็นลูกกลมๆเหมือนจะมีออร่าสีฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินอยู่นะครับและตามคำอธิบายเขาบอกว่านะครับไอ เอฟเฟกต์ขั้นที่ 3 เนี่ยมันจะทำ ให้การยิงสีเปลี่ยนไปจากยิงเป็นดินน้ำมันนี่ครับเป็นสีฟ้าครับนี่ฮะยิงเป็นสีฟ้าครับ
One day, that'll be me. Keep fighting,
นี่ฮะแต่ท่าอย่างอื่นยังเหมือนเดิมอยู่ครับแค่ยิงปกติเป็นสีฟ้านั่นเอง
keep learning. A little silver goes a long way.
ปั๊บ นะฮะ
It won't always be like this.
ตอนนี้ครับไม่มีอะไรมากครับสำหรับขั้นที่ 3 นะครับ
I am determined.
การโจมตีปกติเป็นสีฟ้านะฮะมีออร่าสีฟ้าออกมานะครับไม่เหมือนการยิงดินน้ำมันมาดูตอนตาย อ้าวเวรกรรมกดผิด
I have bigger aspirations than being someone's pet.
พระเจ้า ถ้าตอนตายเปลี่ยนด้วย เจ้าอ้าวเฮ้ย อ้าวตายแบบนี้โอเคครับ เจอกันใหม่ฮะที่ขั้นต่อไป ฮัลโหลครับผมอันนี้เป็นขั้นที่ 4 ของ Midas ครับร่างอัปเกรดแล้วนะครับภายนอกนี่อาจจะเห็นว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนไปนะครับแต่เราจะมาดูถึง skill ที่อยู่ด้านล่างเห็นนะครับมันมีสีเปลี่ยนไปครับมันเป็นสีฟ้าตามคำอธิบายเขาก็บอกว่านะครับพออัปเกรดขั้นนี้แล้วนะครับมันจะ เปลี่ยนนะครับ เอฟเฟกต์นะครับเป็นสีฟ้าให้เหมือนกับการโจมตีปกติ นี่ฮะเพราะฉะนั้นเรามาดูดีกว่าครับ
It won't always be like this.
ปึ้ง นี่ฮะเห็นไหมฮะเปลี่ยนไปครับ ปึ้ง
A little silver goes a long way.
แล้วก็มาดูครับว่าโจมตีปกติเปลี่ยนมาอะไรมากมายไหม
I will not leave this battle poor.
นี่ก็ยังเป็นสีฟ้าอยู่นะครับ
This is no place for me. I will ride my freedom.
ปึ้ง นะ นั่นแหละครับอ่ะ เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งขั้นที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับผมมาดูตอนตายปั๊บ เปลี่ยนท่าตายเหมือนเดิมเจาะเจาะเจาะ แล้วก็จมหายไป นะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นต่อไปนะครับในคลิปหน้า พองพองนะครับก็กลับมาอยู่กันอีกครั้งครับสำหรับการรีวิวอวตาร Midas ร่างที่อัปเกรดได้นะครับผมจะเห็นการเปลี่ยนแปลงภายนอกค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับร่างนี้เนี่ยซึ่งเขาบอกนะว่าจะมีการ เพิ่มปลอกข้อมือมงกุฎและลำตัวท่อนล่างนะครับผมก็สังเกตว่าจะดูอลังการงานสร้างมากขึ้นนะดูหนาเตอะ ดูแข็งแกร่งนะแต่ว่าโดยรวม skill เนี่ยครับอย่างอื่นเนี่ยมันก็
The way to my dreams lies in the path of the gladiator.
ยังไม่เปลี่ยนไป นะฮะ นี่
It won't always be like this.
ฮะ
This is not a game to me.
ก็ยังเหมือนเดิมอยู่ฮะ แต่การแช่แข็งเนี่ย
Our allies.
มันก็จะเป็นสีฟ้านะตาม skill
One day that'll be me.
นะครับ เนี่ย มาดูตอนตายครับ ปึ้มปึ้มตะมปึ้มปึ้มตายแล้วมีความสุขจังเลยเนี่ยยังตายเหมือนเดิมอยู่แล้วก็หายไป เนี่ยเดี๋ยวมาดูขั้นต่อไปว่าจะเป็นยังไงเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นเรื่อยๆน่าสนใจมาก เริ่ม เนี่ยสำหรับร่างนี้เนี่ยที่เพิ่งอัปเกรดมานะครับจะเห็นว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดก็คือลูกบอลเนี่ยจากสีน้ำเงินสีฟ้าๆนะครับมีออร่าสายฟ้าตอนนี้เป็นลูกกลมโลหะเหล็กครับ เป็นลูกเหล็กแล้วนะดูน่าเกรงขามขึ้นมานะครับมาดู skill กันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม เดี๋ยวขออัพก่อนนะครับ skill
One day that'll be me.
ไม่มีนะครับมีแต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่าง
It won't always be like this.
หนึ่งคือการยิง ปาลูกเหล็ก ปาลูกเหล็ก
One day that'll be me.
ปาลูกเหล็ก ปาลูกเหล็ก ปาลูกเหล็ก
It won't always be like this.
นะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูตอนตายกันบ้างนะครับมึง ยังเหมือนเดิมตายยังไงก็ยังอย่างนั้นบ๊ายบาย เดี๋ยวมาดูการอัปเกรดอีกขั้นหนึ่งว่าจะเป็นยังไง พอดำพัมพัมเนี่ย มาถึงอีกหนึ่งระดับในการอัปเกรดของอวตารไมดัสตัวนี้เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงไหมฮะจากคลิปที่แล้ว เป็น skill ครับจากสีฟ้าตอนนี้กลับมาเป็นสี ขาวๆนวลๆเนี่ยคงจะไม่ต้องบอกว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนั่นคือ skill นั่นเองเนี่ย
One day that'll be me.
ไอ้ นี่ นี่เป็นเงินละเริ่มเป็นเงินละอัปเกรดมาเป็นเงิน
Keep fighting our
นี่
Only one of us can be the victor.
ปังปัง
A little silver goes a long way.
เปิดซิงเลือดสาดเลย
I am determined.
เนี่ยเท่ขึ้นเยอะเลยนะครับพออัปเกรดมาหลายระดับแล้วนะ
It won't always be like this.
นี่ดู แล้วก็มาดูตอนตายกันดีกว่า
One day that'll be me.
ตอนตายมีอะไรเปลี่ยนไหม ยังเหมือนเดิมนะตายยังไงก็ยังอย่างนั้นนะครับเปลี่ยนแค่ skill นะครับเมื่อกี้เปลี่ยนลูกตุ้มโอเคเดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งการอัปเกรดในคลิปต่อไปนะครับ อัพหลายอัพมากนะฮะ กลับมาแล้วเนี่ยท่านผู้ชมนะครับก็มาดูครับหลังจากที่เรารีวิวไปหลายร่างแล้วในการอัปเกรดนะครับเรากลัวมันหนาว กลัวลุงชีเปลือยตอนแรกไม่มีอะไรใส่เลยตอนนี้ครับเริ่มใส่มาถึงเกราะแล้วนะครับให้มันดูอบอุ่นกันนิดนึงแต่จริงๆมันก็ไม่ดูไม่อบอุ่นหรอกเพราะว่าเหล็กมันจะดูดความร้อนจากร่างกายทำให้เรารู้สึกว่าเย็นนะครับเพราะฉะนั้นใส่ขนสัตว์ดีกว่าอย่าไปเลียนแบบลุงนี้เวลาหน้าหนาวนะ เนี่ย
It won't always be like this.
อัปเกรดร่างนี้นะครับก็เป็นเกราะตรงกลางเห็นไหมฮะ ใส่เกราะปิด
A little silver goes a long way.
หัวนมนะไม่อนาจารแล้วนะครับร่างก่อนๆนี่อนาจารมากนะฮะ ลุงแกชอบโชว์หัวนม
One day that'll be me.
เนี่ยก็มีแค่เกราะนี่แหละที่เพิ่มขึ้นมานะสำหรับร่างนี้ ส่วน skill นะครับ
Keep fighting, heal our allies.
นี่ก็ยังเหมือนเดิมฮะยังเป็นเงิน นะ ครับ
I am determined.
แล้วมาดูตอนตายด้วยความรวดเร็ว เพราะเรา วีโอเรายาวเรียกว่าไม่ยาวหลายตัวเหลือเกินนะครับ
One day that'll be me.
ก็ยังจ็อกกิ้งอยู่นะจะ ลา พยาตาย เนี่ยเดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งการอัปเกรด ในคลิปหน้า นะครับกลับมาอีกหนึ่งการอัปเกรดนะครับที่เห็นได้เปลี่ยนชัดเจนมากคือ เหล็กคือสื่อที่นำสายฟ้าเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นเราเอาสายฟ้ามาใส่ในเหล็กทำให้เกิดบอลสายฟ้า นะ <laughs> ก็อย่างที่เห็นนะครับบอลมีกระแสไฟฟ้าวิ่งนะครับดูน่าจะรุนแรงในการโจมตีเพราะฉะนั้นไปดูการโจมตีดี กว่า
I will earn my fortune before the day is done.
ช่อง นี่ครับ นี่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เห็นนะเราจะมีภาพช้าสโลว์ให้ดูครับ ตอนโจมตีด้วยสายฟ้า ด้วยการโจมตีปกติ ปาไปสายฟ้า นี่โคตรเท่เลยครับ
Mean to me.
นี่
Had I the chance, I would cover everything I own.
ส่วน skill ครับก็เหมือนเดิมฮะ
Our allies.
จะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่จะอัปเกรดเนี่ยซื้อด้วย Silver Coin เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขยันเก็บ Silver Coin กันซะเยอะๆนะครับจะได้อัปเกรดกันเร็วๆเนี่ย ก็เดี๋ยวมาดูร่างต่อไปกันนะครับก่อนจะไปดูก็ดูมันตายก่อนดีกว่าจามอย่างตายท่าเดิมนะจ๊ะตายท่าเดิมนะจ๊ะท่าเดิม บาย สวัสดีครับก็ตอนนี้มาถึงอีกหนึ่งการอัปเกรดนะครับเมื่อกี้อัปเกรดลูกบอลไปแล้วยิงธรรมดาไปแล้วมาถึงการอัปเกรด skill สายฟ้าครับเพิ่มเข้าไปในโลหะเนี่ย silver นะครับเงินแท้ เนี่ยจะสังเกตว่า พวกปุ่มด้านล่างนะครับสกอร์สีเรียกว่าสีจะเปลี่ยนไป นะฮะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันเลยดีกว่า
It won't always be like this.
ปึ้ง นี่ครับไง
Heal our allies.
ไฟฟ้าพุ่ง โคตรเท่เลยดูการโดดปัง
A little silver goes a long way.
ไง สุดยอดมากเลยฮะ
Keep fighting, keep learning.
นี่ร่างนี้ก็จะเปลี่ยนประมาณนี้แหละ
I am determined.
แล้วเสียงก็จะเปลี่ยนไปด้วยครับเสียงเอฟเฟกต์
It won't always be like this.
นี่นะครับ ดุดันมาก นะครับใกล้ร่างสมบูรณ์ละนะครับอีกไม่กี่ร่างนะครับเพราะฉะนั้นเรารีบไปดูกันเลยดีกว่าขอจบคลิปนี้แล้วก็ตายซะ จะ พรำ และนี่แหละครับท่านผู้ชมนี่คือร่างสมบูรณ์ ของไมดัสครับที่ผ่านการอัปเกรดมาทุกรูปแบบแล้วครับซึ่งร่างสมบูรณ์ของเขาเนี่ยจะมีเหรียญเงินตกมาอยู่เรียกว่าเหรียญเงินตกออกมาจากมือของเขาด้วยนะครับเนี่ยไหลออกมาครับเป็นคนที่รวยเงินมากเลยครับ
I've never been so close.
มีอะไรก็มาขอเขาได้เนี่ยก็แล้วแต่นะครับว่าจะเป็นยังไงนะ จริงๆอ่ะมันเปลี่ยนเสียงด้วยนะครับแต่ส่วนมากคนเราเนี่ยจะเรียกว่าสัมผัสสิ่งที่มองเห็นนะครับมากกว่าสิ่งที่ได้ยินมากกว่าเอาง่ายๆครับเราจะเชื่อสิ่งที่มองเห็นไว้ก่อนนะครับกับสิ่งที่ได้ยินเนี่ยนะครับเราจะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไอ้พวกเอฟเฟกต์อะไรพวกนี้จะมีผลมากกว่าเสียงพูดนะเพราะเราฟังพูดมันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกนะครับ นั่นแหละนี่ฮะเป็นร่างสมบูรณ์แล้วนะครับเกราะครบนะครับเอฟเฟกต์ครบเนี่ยก็จะเป็น หน้าตาเป็นอย่าง
It's good to be one of our allies.
นี้นะครับ นะจ๊ะ
I've never been so close.
ยังไงถ้าเกิดว่าร่างนี้นะเปิดจำหน่ายก็ไปเป็นเจ้าของ กันได้นะครับซื้อทุกอย่างเป็น Silver Coin หมดเลยนะครับตามคอนเซปต์
My armor is never complete.
ที่มีการอัปเกรดระบบใหม่นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมิติใหม่ที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของ HON ในการซื้ออวตารพวกนี้นะครับค่อยๆอัปเกรดไปนะครับผมเนี่ยก็ใครอยากสวยงามเท่นะก็ซื้อกันทุกอย่างนะครับมันก็จะเท่แบบนี้นะครับสำหรับวันนี้กระผมวินซี่มาวินแวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกับการตายของร่างสมบูรณ์ของ Midas ครับ Silver Coin bye bye จะไปแล้วนะจ๊ะทุกคนนะไปแล้วจ้า